ธรรมติดดินจะได้หยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินโสดาบันตอนที่หเรื่องอุปกรณ์ที่ต้องใช้ตอนที่หนึ่ง จะเข้ากระแสนิพพานหรือเข้ากระแสโสดาบันอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องรู้จักและนำมาใช้ให้ถูกวิธีได้แก่ 1. สติสติมีสองอย่างสติแบบสารวะสติแบบนี้ไม่สามารถเห็นนิพพานได้จึงไม่สามารถนำมาใช้เพื่อเข้ากระแสโสดาบันได้สติแบบนี้คือมีสติด้วยพร้อมๆไปกับมีตัวกูด้วย มีสติเพื่อมีตัวกูผู้มีสตินั่นคือสติแบบสาสวะสติอีกแบบคือสติอนาสวะสติแบบนี้คือมีสติเพื่อทำลายตัวกูของกูสติแบบนี้ไม่ใช้ทำอย่างอื่นเลยเป็นสติที่มีไว้ดับตัวกูของกูอย่างเดียวมีตัวกูของกูเมื่อใดก็มีสติแบบนี้มาดับตัวกูของกูให้ไม่เหลือหรอเขาจึงเรียกสติแบบนี้ว่าสติอนาสวะ แปลว่าสติที่มีเมื่อใดอาสวะหายไปเมื่อนั้นส่วนสติแบบสาสวะแปลว่าสติที่ยังมีอาสวะเหลืออยู่อุปกรณ์ที่ต้องใช้อย่างที่สองคือฐานที่ตั้งให้สติจับจะเป็นสิ่งใดก็ได้สติจับสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าฐานคือสิ่งนั้นเป็นฐานให้สติจับนั่นเองสติที่จับฐานใด้ฐานหนึ่ง เขาเรียกระบบการกระทำเช่นนี้ว่าเป็นระบบสติปัฏฐานอุปกรณ์ที่จะทําให้เห็นนิพพานหรือเข้ากระแสะโสดาบันอย่างสุดท้ายคือธรรมวิจยะสัมโพชฌงจะเข้ากระแสะโสดาบันไม่ได้เป็นอันขาดหากไม่รู้จักธรรมวิจยะสัมโพชฌงธรรมวิจยะสัมโพชฌงคือการรู้จักเลือกเฟ้นอุบายชอบมาให้สติระลึกสติที่จับอุบายชอบ แล้วทำอุบายชอบไว้ในใจเขาเรียกสติที่กำลังทำหน้าที่ลักษณะนั้นว่าสติสัมโพชงแต่ถ้าสติแบบเดียวกันนั้นไปจับที่ฐานหรือที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะจับรูปหรือจับนามก็ตามเขาเรียกสติที่กำลังทำหน้าที่ลักษณะนั้นว่าสติปฐานดังนั้นสติปฐานกับสติสัมโพชงคือสติเหมือนกันเพียงแต่ มีหน้าที่ไปจับสิ่งของต่างกันจับอุบายแยบคายเขาเรียกสติสัมโพชงจับกายเวทนาจิตธรรมรมเขาเรียกสติปฐานเวลาปฏิบัติจริงๆต้องทำความรู้ทั่วถึงให้ชัดเจนแจ่มแจ้งให้ได้ว่าสติสองอย่างนี้คือสติชนิดเดียวกันทำหน้าที่เหมือนกันต่างกันตรงที่สิ่งที่สติไปจับเท่านั้นที่ต่างกัน จึงเรียกชื่อเป็นสติคนละชื่อกันจบอุปกรณ์ที่ต้องใช้ตอนที่หนึ่งโปรดติดตามตอนต่อไปโสดาบันตอนที่6เรื่องอุปกรณ์ที่ต้องใช้ตอนที่สองเจริญในธรรมสมัสุขโขภิกขุสร้างสรรค์โดยธรรมติดดินสมัสุขโขภิกขุส่วนโมกไพศาลีตำบลบางคอยอำเอภอไพราลีจังหวัดนครสวรรค์โท 0826909852ทำบุญสนับสนุนค่าใช้ใจ่ายในการผลิตได้ที่เคแบงพร้อมเพ0851983255 From a tidin d we'll hear things never heard before. Sodaban episode 5 about equipment required part 1 We'll enter the stream of nirvana. or enter the stream of Sotapana. Equipment that needs to be known and used correctly includes. 1. Mindfulness. There are two kinds of consciousness. Embodied consciousness. This kind of consciousness cannot see Nirvana, therefore cannot be used to enter the Sotapana stream. This kind of mindfulness means being mindful at the same time as having yourself. Like I'm a conscious person. That is Sasava consciousness. Another type of mindfulness is ansava mindfulness. This kind of consciousness is, be mindful in order to extinguish the feeling of my own existence. This kind of mindfulness cannot be used for anything else. It is consciousness that is only for extinguishing my own existence. When did you have me? Having this kind of consciousness immediately extinguishes my own existence. Therefore, he called this kind of mindfulness anasava mindfulness. Sashnasava means that when I am conscious, I disappear. Sasava consciousness means that there is still me left. The second required equipment is. A base for awareness, it can be anything. What does consciousness catch? That thing is called base. Base is something, that is a base for consciousness to grasp. Consciousness, that holds any base. He called this system of action, the Satipatthana system. Equipment that will make you see nirvana. Or entering the Sotapanna stream. The last one is Domavikaya Sambojar. You will never enter the stream of Sotapanna. If you don't know, Domavikaya Sambojar Domavikaya Samboja is knowing how to select cunning ploys. Come and be mindful. Consciousness that catches the trick you like, then make cunning ploy in mind. He calls the consciousness that is performing that kind of function mindfulness. Consciousness. But if that same consciousness touches the base or something, whether it's catching matter or catching mind, he calls the consciousness that is performing that kind of function mindfulness satipathana. Therefore, mindfulness and mindfulness—it's the same consciousness. It just has a duty to catch different things. Catch the cunning ploy—he calls for awareness. Capturing the body, feeling, mind, mama is called satipathana. When actually practicing, one must make knowledge clear and thorough that these two kinds of mindfulness. Are the same type of mindfulness, performing the same functions. The difference is that only the things that consciousness catches are different. Therefore, each name is called consciousness. Complete the equipment required in part one. Please follow the next episode, Sodaban, episode six, about the equipment required, part two, Prosper in Dharma, Samasukapiku, created by Thrumatid Din, Samasukapiku, Swan Mokfezoli. Wongkoi Sub-district, Faisali District, Nakhon Sawan Province. Call 08269 -09852. Make merit to support production costs at K-Bank Prompt Pay 085